สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์ประวานอีกครั้งนะครับ วันนี้ประวานก็อยากจะมาแนะนำนะครับผมรถ 1 รุ่นนะครับ รุ่นที่ขายดีของเราณเวลานี้นะครับ ก็คือเจ้าคันนี้เลย ตอนเดียว 4x4 นะครับ เครื่องยนต์ 2.8 นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อ แล้วเรามาทำการในส่วนของแต่งแปลงหน้าเป็นแบบยาสปอร์ตนะครับ ส่วนเซตเนี่ยนะครับที่ปอนอยากแนะนำนะเพราะว่ามันเป็นเซตที่ค่อนข้างจะเซตเริ่มต้นเซต basic นะครับสำหรับท่านที่ไม่อยากใช้งบเยอะแต่อยากได้รถสวยใช้งานหรือบางท่านมีงบครับแต่อยากไปทำต่อเองนะครับผมก็แนะนำเซตนี้เลยเป็นเซตเบื้องต้นพื้นฐานนะครับผมของการแต่งตอนเดียวเป็น GR Sport ครับผมและเรื่องของรายละเอียดตัวรถเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันครับผมกับกล้องครับไป Revo ตอนเดียวหรือเราจะเรียกกันหัวเดียวก็ได้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.8 นะครับหรือ 2008 นะครับผมเป็นรุ่น 4 wheel นะครับผม เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่ 749,000 บาทครับผมโดยความพิเศษของตัวนี้คือเรามีการจับแต่งแปลงหน้าทาปากเรียบร้อยให้เขาหล่อๆเป็นแบบ GR Sport แบบนี้เลยนะครับผม ได้ใช้งานด้วยได้หล่อด้วยนะครับ บอกเลยว่าแจ๋วสุดๆนะครับผม ส่วน detail เป็นยังไงไปเริ่มกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าเรามีการทำใหม่ทั้งหมดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับ ไฟหน้ามีการแปลงใหม่นะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้สวยๆนะครับผม พร้อมกับไฟตัดหมอกเราก็ใส่ให้นะครับผมส่วนเซตหน้าทั้งเซตเราเป็นเซตแบบ GR Sport นะครับผมคันนี้โหสวยมากนะครับผมบอกเลยว่า แจ่มจริง ๆนะครับผมนี่ครับดูด้านดูครบด้านด้านทุกดูครบด้านด้านดูครบทุกด้านเลยนะครับผมเนี่ยครับไฟหน้าเปลี่ยนใหม่นะ เป็นโปรเจคเตอร์เสริมในส่วนของ ไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหสวยมากนะครับ บอกเลยว่า เป็นการขับตอนเดียวที่ เท่ สวยนะครับผม ต่อมานะครับผมเดี๋ยวบานขออนุญาตพาไปดูในส่วนของ ล้อแม็กนิดนึงนะครับผมนี่ล้อแม็กนะครับผมตัวนี้มาในเซ็ตนะครับผมในเซ็ตเลยนะครับ ได้ล้อแม็กพร้อมยางนะครับ แบบนี้เป็นล้อแม็ก 18 นิ้วนะครับอบรัดด้วยยางนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าออฟเซ็ตตัวนี้ ทางผมจัดทำเป็นพิเศษนะครับ ให้มันเข้ากับซุ้มล้อ แบบนี้นะครับผมก็คือตัวล้อจะไม่หุบนะครับ จะไม่โผล่นะครับ ผมตัวนี้จะสวยงามนะครับ เป๊ะเลยนะครับ ผมเข้ากับซุ้มล้อสุดๆ แล้วก็ในเซตมาพร้อมกับซุ้มล้อลำให้ใหม่นะครับ ผมมีการอัพแก้มใหม่นะครับ ให้แก้มมันดูนูนขึ้นนะครับ เพื่อเข้ากับซุ้มล้อ สวยๆแบบนี้นะครับ ผมนะครับผม ถัดมานะครับ ผมแล้วก็มีการในส่วนของกระจกนะครับ เป็นกระจกดำเงานะครับ ผม แบบนี้นะครับสวยๆนะครับ ผม และก็ยังเสริมในส่วนของบันไดข้างนะครับ ผม เป็นบันไดข้างเหล็กนะครับจริงๆบันไดข้างเหล็กเรามีให้เลือกอยู่หลายแบบนะครับผม แต่ว่าแล้วแต่ชอบนะครับมีแบบตะแกรงก็มี TRD ก็มี ส่วนอันนี้เป็นของ LWN นะครับแล้วเรามาเสริมในส่วนของ ติดโลโก้ GR Sport นี้ให้นะโอ้สวยสวยมากครับผม มาครับดูทั้งคันขออนุญาตพาดูด้านข้างนะครับ เป็นแบบภาพเต็มนิดนึงนะครับขออนุญาตถอยดูนี่ ด้านข้างภาพเต็มก็จะเป็นแบบนี้ครับสวยๆเลยนะครับผม balance แน่นอนนะครับคันนี้ลูกค้านะครับขอเลือกเป็นฟิล์มประหลอดนะครับประวานก็จัดให้สวยๆนะครับผม นี่แบบนี้นะครับผมฟิล์มประหลอดนะครับผม มาพร้อมกับกันสาดนะครับติดได้เพื่อความสวยงามด้วยใช้งานได้ด้วยครับแล้วแต่คนชอบมาบางคนถ้ากลัวเสียงลมปะทะแล้วดังก็ไม่ต้องติดก็ได้ครับเดี๋ยวนี้ก็แล้วแต่ แต่ท่านก็ไม่ค่อยติดครับผม ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ แม็กไลเนอร์ด้านหลังตัวนี้ รายละเอียดเล็กน้อยนะครับผมจุดไฮไลท์ต่อมานะก็เป็นเรื่องของกันชนท้าย กันชนท้ายตัวนี้นะครับผมเราใส่ให้เป็นแบบเหล็กเพราะว่าเดิมทีต้องบอกก่อนว่า B-Cab ตอนเดียวนะเดิมทีนะครับบันไดข้างไม่มีนะ ต่อให้เป็นตัวยกสูงก็มีบันไดข้างแล้วก็มีกันชนท้ายให้นะครับตอนนี้ลูกค้าต้องติดเพิ่มเองนะซึ่งตอนนี้ลูกค้าก็เลือกเป็น กันชนท้ายแบบเหล็กนะครับพร้อมไฟถอยแบบนี้เลย สวยๆนี่นะครับไฟถอยแบบนี้ เวลาเราเปิดไฟถอยเนี่ยตัว เวลาใส่เกียร์ถอยสิเปิดไฟถอยเฮ้ยบ้าเวลาเรา ใส่เกียร์ถอยเนี่ยไฟถอยก็จะติดด้วยนะครับตรงนี้นะ แบบนี้นะครับผมสวยสวยไหมสวยเนาะ แล้วก็ไฟท้ายเราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น LED เลยแบบนี้เป็นเลข3หรือตัว E แล้วแต่คนเรียกครับผม ก็คือเดิมทีจะไม่ใช่ไฟแบบนี้นะครับ ไฟรุ่นนี้ปกติอยู่ในพวกยกสูงนะครับผมซึ่งตัวนี้เราก็ทำการ เปลี่ยนใหม่ให้ทั้งชุดของแท้เบิกศูนย์นะของผมเป็นของแท้เบิกศูนย์นะครับเรื่องของระบบไฟนะเพราะว่าเราต้องรับประกันคุณภาพให้ลูกค้าด้วยนะครับผม นี่แบบนี้ครับ สวยๆเลยนะครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวประวันขออนุญาตสรุปนะครับผมสรุปในคลิปนิดนึงนะครับผม ขอเสริมนิดนึงนะครับผมคันนี้มีการใส่แข้งด้วยนะครับเขาเรียกว่าแผ่นในการกระแทกสีนะครับคันนี้เป็นสีแดงนะครับเพื่อให้รับกับโลโก้นะโลโก้จะเป็นสีแดงครับแบบนี้นะครับผม สวยๆเลยเดี๋ยวขอสรุปท้ายคลิปครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับผมตอนเดียวแบบนี้หล่อๆแบบนี้เท่ๆแบบนี้นะครับผม สามารถติดต่อประวานได้นะครับผมตามช่องทางต่างๆเดี๋ยววันด้านล่างของใต้คลิปนะครับผมท่านใดสนใจนะครับอยากได้ตอนเดียวสวยแบบนี้นะครับ ก็ทักประวานได้นะครับผมงบประมาณคุยกันได้นะครับผมเรามีทางออกให้ลูกค้าอยู่นะผมไม่จำเป็นต้องแต่งเต็มขนาดนี้ก็ได้แต่ว่าตอนนี้บอกก่อนว่าเป็นเซตเริ่มต้นนะครับผมคือจริงๆมันมีลูกค้าแต่งจน ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างใส่ข้ออะไรมีอีกมากมายนะครับแต่เซตเนี่ยที่บอลอยากแนะนำนะครับเพราะว่ามันเป็นเซตเริ่มต้นเหมาะสมนะครับงบไม่เยอะนะครับลูกค้าเพิ่มตังค์จากเงินดาวแค่หลัก หมื่นกว่าบาท 20,000 ก็ได้แล้วแบบนี้นะครับผมสนใจนะครับทักมาได้นะครับผมเดี๋ยวปอนจะรีวิวต่อทำในนี้มันจะมีรุ่นที่ทำมากกว่านี้นะครับใส่โช้คใส่อะไรเนี่ยมีอีกมากมายนะครับผมวันนี้ปอนขออนุญาตไปก่อนนะครับไปแล้วครับ